เป็นเวลากว่า ห้าสิบหก ปีแล้วที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกยังยืนหยัดเผยแพร่ข่าวสารความรู้และความบันเทิงให้แก่ผู้ชม ซึ่งวันนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกก้าวเข้าสู่การออกอากาศด้วยระบบดิจิตอลที่มีความทันสมัยและมาตรฐานสากล ดังนั้นเพื่อการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ ททบ ห้า จึงได้ออกแบบอาคารอเนกประสงค์ททบ ภายใต้แนวคิด ททบ ห้า ก้าวสู่ยุคใหม่ The New Era of ที วี ไฟว์ เป็นสถานที่รองรับโครงสร้างใหม่ของการออกอากาศที่เป็นศูนย์กลางกิจการโทรทัศน์ด้านความมั่นคง ซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก ประธานคณะกรรมการบริหารกิจการโทรทัศน์กองทัพบกเป็นประธานในพิธีสงฆ์และพิธีเปิดอาคารอเนกประสงค์ททบ ซึ่งมีพลโทชาติอุดมติถาสิริ รองเสนาธิการทหารบก กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกให้การต้อนรับซึ่งภายในงานได้มีผู้บัญชาการเหล่าทัพ คณะที่ปรึกษา บุคคลสำคัญ ผู้ผลิตรายการ ศิลปินดารานักแสดง และหน่วยงานข้างเคียงต่างมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก พร้อมเยี่ยมชมอาคารอเนกประสงค์แห่งใหม่ ซึ่งแบ่งพื้นที่งานออกเป็นสามกลุ่ม คือกลุ่มอาคารสันทนาการ อาคารสำนักงานที่จอดรถ อาคารปฏิบัติการ โดยเป็นอาคารสูง ยี่สิบ ชั้น ที่ถูกออกแบบด้วยรูปลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีความโดดเด่นทันสมัยบนถนนพหลโยธิน มีชั้นใต้ดินและลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้า อาคารปฏิบัติการออกอากาศ สตูดิโอข่าวครบวงจร ทั้งยังเป็นอาคารสำนักงานให้เช่า ห้องประชุมและห้องจัดเลี้ยง ห้องกิจกรรมสันทนาการ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน รวมทั้งเป็นพื้นที่อาคารจอดรถมากกว่า หกร้อย คัน ใช้เวลาวางแผนและดำเนินการมากว่า สาม ปี ซึ่งขณะนี้พร้อมแล้วที่จะใช้สถานที่แห่งนี้ดำเนินงานและผลิตผลงานโทรทัศน์ที่มีคุณภาพสู่สายตาผู้ชม
อาคารอเนกประสงค์นี้ถือเป็นความภาคภูมิใจกันร่วมกันของกองทัพบกนะครับ ทั้งอดีตผู้บัญชาอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานในปัจจุบันเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับ ทั้งกองทัพบก แล้วก็ภาคประชาชน ภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนททบห้ามาโดยตลอดนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ปัจจุบันนั้นจะเห็นได้ว่าการใช้สื่อต่างๆนั้นมีความก้าวหน้าไปมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน วันนี้เขากล่าวว่าโลกไร้พรมแดน เพราะฉะนั้นการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนั้นต้องทำด้วยความรวดเร็ว มีการตัดสินใจที่เด็ดขาด แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ปรับตัวให้สอดคล้องกับสภาวะเหตุการณ์ภายนอกซึ่งเปลี่ยนแปลงไป มิฉะนั้นแล้วก็การแข่งขันนั้นทางด้านนี้ทำธุรกิจด้านนี้ก็ไม่สามารถจะเดินหน้าไปข้างหน้าได้
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกยังยึดมั่นการเป็นศูนย์กลางของกิจการโทรทัศน์ไทย ทั้งเป็นผู้ให้บริการโครงข่ายสถานีโทรทัศน์ระบบดิจิตอล ทีวีบริการสาธารณะเพื่อความมั่นคง เป็นสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีโกลบอลเน็ตเวิร์กหรือ ที จี เอ็น ออกอากาศ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เป็นศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก เป็นผู้ให้บริการเว็บไซต์และการผลิตรายการเป็นต้น ด้วยการพัฒนาศักยภาพและความเป็นหนึ่งของโทรทัศน์ไทย ภายใต้การเป็นโทรทัศน์บริการสาธารณะเพื่อความมั่นคง ซึ่งยึดมั่นในการเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเป็นกลาง สร้างสรรค์รายการเพื่อประโยชน์ของผู้ชมทั้งในและต่างประเทศ ดังสโลแกนของสถานีที่ว่า ททบ ห้า นำคุณค่าสู่สังคมไทย ทีมข่าว ททบ ห้า รายงาน